ครับสวัสดีครับกับนายออนทัวร์นะครับ เมื่อนี้ เสาร์วันอาทิตย์เนาะลูก เสาร์วันอาทิตย์ครับเมื่อนี้อยู่กับ
ว้ายไม่กระเด็นพ่อ
พี่แอร์ครับ เขาครัวครับ เมื่อนี้ผมจะมาตำ หมึกแว่นครับ ตำหมึกแว่นครับนี่ครับคือหมึกแว่นครับนี่ เป็นอย่างส่วนที่มีแต่ตำแท้ว่าอยากครับ <laughs> พอแล้วเดี๋ยวอยาก ใส่พริกครับ บัก ตัวกระเทียมลงไปแล้ว
พ่อวะ
เอาอีกลูกมันหลาย นานทั่วไปใส่ อันนี้ไปน้ำครับ
พอแล้วมั้ง หลายแล้ว
พอแล้วลูกมันเผ็ด ใส่อันนี้ลงไปน้ำครับ บักทั่วครับ มีแต่ใส่อันนี้ลงไปน้ำ <coughs> มาบอกว่าใส่ยังนะ <laughs> เมื่อคืนหนักครับเมื่อคืนนี่ หนักครับเมื่อคืน แบกปูนครับเมื่อคืนนี่ <laughs> สวัสดีกันนะว่าลูกขอบปุ่น
บ่
กินครับ นี่ ส่วนหน้าทั่ว บ่ใส่พริกแห้งครับ บอกแกว่า ใส่อันเนี้ยมันเผ็ดเถื่อนนะ โอ้โอ้ โอ้ ตรงแห้งครับโอ้ โอ้ มาได้แท้
ลืมใส่ผงชูรสนี่เด้
เนี่ยลูก โอ้ ผมสวดกันโลครับนี่ผมสวด เมื่อไงผู้ใดว่าเปิดปากไว้คือว่ากระดอกกระเดียเลย
ไม่ว่าได้เปิด
ไป เออ ถ้าแทงไปมันบกกระเด็นนะครับ เอาแสบได้พี่น้อง มาครับตำแหลกแล้วครับพี่น้อง ตำแหลกแล้ว ใส่ไปครับ ปลาแดก น้ำถ้วยใส่น้ำตาล นี่ครับ น้ำตาลตรูด น้ำตาลไปครับ ละลายละลายเราต้อง ละลายครับ เราต้องละลายครับ ละลายน้ำตาล มาครับให้แซงน้ำครับบัดนี้
อ๋อ เอาตูมุดเขาถุงเลยแล้วบัดนี้
แซงน้ำสองเปียงใส่ไป ใส่ไป
มันก็นิ่มดี
พี่เมื่อ พอดีป่ะ
พอดีอ่ะ
แสบสุดซอยมั้ย เอาลง
เฮ้
พี่เอาลงนี่ไหม
เอา
ครับปลาหมึกลงครับพี่น้อง
เอาแกดูถุงทองกินพริก
แม่งลืมเอาไว้ให้น้อง
เอาให้
กินไหนน้องลูก
ก็เป็นยังไงเนี่ยมันติดไข่อะไร
นี่ครับ
จะมุดไปกินเลยเหรอ จะมุดไปกินเลยเหรอ
อย่าไปอุ้มนะ
เดี๋ยวขนมันลูก
มันมีขนมันร่วง ปล่อยเนาะ
มาลำครับพี่น้อง
กินแบบสุดยอด
โอ้โหที่หุ่นดวงใสเสื้อเลย
ลำลงเลย
ดูหนึ่งหมด
ไปครับเดี๋ยวชิมกันเลย
ก่อนเลย
สวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับ เสาร์วันอาทิตย์ เมื่อนี้ ตำ
ไปคำว่าเมา
ปลาหมึกแว่นครับปลาหมึกแว่นอร่อยไหมลูก สุดยอด
กินอะไรก่อน
กินเลยลูกกินเลย KFC ใส่ก็ได้ลูกใส่ลูก ตัวครับพี่น้องเขา มันนี้มีไข่ จังหังครับ ไข่จังหังคืออย่าง คนไทยก็สิไม่รู้เรื่องครับไข่จังหังคืออย่าง
บ่รู้เพื่อน
<laughs>
ใครจะ
ไข่ล้างครับ
โอ้
นี่ ไข่จังหัง พอน้องเลยนี่ นี่ครับ
พอให้แม่
มากินนก มาในคลิปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นายถ้วยด้วยครับ ผมแปะใส่ไว้ครับโควิด ใกล้ๆเขามา จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วเดี๋ยวนี้อยู่จังหวัดสารคามครับ โควิดนะ รักษาตัวเองดีที่สุดครับ
มันเคยไปแล้วแล้วเนี่ย
หายว่าเป็นโรคภัย เป็นลาภอันประเสริฐครับ เดี๋ยวมาหาสารคามเนาะ
ซื้อไป รหัสตัวไหนรหัสกดล็อก
สารคามกะ
โทรศัพท์ไปนี่
เป็น15 16 ไร่แล้ว
รหัสตัวไหน
สารคามใช่ไหมลูก
บ่รู้ บ่เห็นเขาอยากแจกนะเพีย
เรา เมื่อออกข่าว แต่ตีไม่ได้เป็นอาทิตย์แล้วไม่เนาะ ตีไม่ได้เป็นอาทิตย์แล้ว เป็นญาติครับ ผู้ใหญ่มีโรคประจำตัว เรียบร้อย มึงกินอะไร อย่างนี้การกินกับปอดอยู่ครับปอดโควิดนะครับ อันนี้แก้ความดัน มาละ ดันต่ำดันสูง
อืม
ปลาหมึกแว่น เดี๋ยวน้ำหมักมาละสุดยอด ใช่ไหม เดี๋ยวเขาปุ่นพอ เอาอะไร เอาข้าวไหม ไม่เอา กินแต่ไก่ กินเยอะๆกินหมดคนเดียวเลยก็ได้ กินหมดไหมล่ะ ไม่หมด เดี๋ยวนี้ยังย้ำเศร้าอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ เบิ่งแต่ลูกๆแต่ละคนมาอาบน้ำผมก็อาบ
เออ
ว้า
ลำบาก หนูมานั่งเลย
อืมโทรศัพท์ล้วนละมัน
แต่เป็นอาทิตย์เข้ากันมากเลย <coughs> กับอัน มึงมาละ มาละเกิดจนมาทันพี่น้องอยู่ หน้าบ้านปลูกเองนะครับหน้าบ้าน
เอาสักหน่อย
คือกุ้งมังกร แต่เป็นคนได้ดิ แซ่บเยี่ยม
กั้งบ่
กัด
50 บาท
ไม่ได้เปิดประมาณกัน
เปิดให้เลยเด้อค่ะเน็ต
ไอ้เคยกินแล้ว
มาไม่
แหวนตัวใหญ่เท่านี้วะ บอก ตัวเท่าไหร่
มารู้มาแล้วโต
ที่ตะเกียบห้ามกินน่ะ <coughs> บอก อยู่ใส่
บัดนี้เติม
บุฟเฟ่
อยู่สารคาม
วันที่6 เด้อ วันที่6ของทุกเดือน
มีกั้งผมบอก
มี
เติม150 บาทได้เลยมันสิหัก
กั้งมีกุ้งมีกุ้งมังกรมีกุ้งขาวกุ้งลาย
แม่นมันสิหักเอง
<coughs> ปูม้า
หัวจังหวัด
จ้างเติม เดือนหน้า โอ้ อันใด ซิมเก่าบอก
นี่เป็นย่างทะเลละกันหมูกระทะ
ครบเดือนแล้วบ่สนะ
วันนี้กินอะไร
ครบก็ต้องไปเติมตัวเนาะเติมให้มันผ่านมันบ่หักจะเอามากดใหม่
พอเติมเด้อพ่อใส่เด้อ ร้อย200เอาไปเติม200
ถ้าเติมเงินใส่ปุ๊บกดเบิ่งยอดเงินแล้วมันเหลือ0 บาทก็แสดงว่ามันหักเองแล้วถ้ายังเช็คยอดเงินมันยังเหลืออยู่แสดงว่ามันบ่หักต้องเอา
เป็นเบิด
มากดใหม่บ่ซั่นมันสิกินเงินเฮาไปเรื่อยๆเลย
เผ็ด
ได้ไปเติมยังบ่ได้เติมอยู่เห็นบ่
ทำไมไม่กินไอ้นี่ก่อน
เออไปเติมอยู่คือเติมใส่บัตร
กินที่ร้านกินที่ร้านลูก
อันเดียวกัน
เยอะๆพี่น้อง เยอะๆ กินกับข้าวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ทำกินน้ำ
ลิปสีสวยปะ
ทำกินน้ำ
เฮ็ดแล้ว
มาอย่างมา
มาไปนั่งก่อน
อิ่มแล้ว เป็นกระต่ายออกมา กินบ่เหมือนครับพี่น้อง
นั่งหน้าด้วย
อันนี้ก็แซ่บอยู่นึกกินแต่เช้าโพดบุนี่ก็บ่รู้
เอาซิมหยังจ้ะ
อันนี้ เมื่อเขาตำหยัง ตำสบาย
เอาบัตรประชาชนมาบ่ล่ะ
กับเล็บมือนาง
ต้องใส่เรา
เมื่อตำสบายกับเล็บมือนางครับ ถ้วยก็แซ่บ
วันนั้นที่เขาเด็ก
มื้อนี้ ตำเฮียก็เขาเอิ้น ปลาหมึก
ที่เหมือน
แว่นครับ ผมฝานเป็นแว่นให้เรา
เขาคือบอกโทรศัพท์
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นายทั่วนะครับ ยอดตกคักครับ ผู้ใดก็ว่ายอดตกครับ ที่โควิดได้กักตัวเนาะครับที่เบิ่ง YouTube
ส่วนมากคนจะเบิ่ง TikTok มากซะมากกว่า
ไปไหนก็ได้
แต่ว่า TikTok แน่ทั่วก็มีกันครับ ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน้าทั่วครับผมพบกันไหมครับคลิปหน้าครับผมครับมื้อนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับไป พอมาครับบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายก่อน